สาม วินัยทางการเงินแบบจีนที่จะทำให้คุณมั่งคั่ง วัฒนธรรมจีนเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เก่าแก่และมีแนวคิดทางการเงิน ที่ช่วยให้ผู้คนสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงิน และความมั่งคั่งได้วินัยทางการเงินแบบจีนเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้ชาวจีนจำนวนมากสามารถสร้างความสำเร็จทางด้านการเงินได้วันนี้เราจะมาพูดถึงสามวินัยทางการเงินแบบจีนที่สามารถช่วยให้คุณมั่งคั่งและประสบความสำเร็จในชีวิต หนึ่ง วินัยในการออม เก็บก่อนใช้ หนึ่งในแนวคิดสำคัญของคนจีนเกี่ยวกับเรื่องการเงินคือการออมคนจีนให้ความสำคัญกับการเก็บออมเงินเป็นอันดับแรกก่อนที่จะใช้จ่ายในขณะที่หลายคนมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายก่อนแล้วออมเงินที่เหลือคนจีนกลับเลือกที่จะออมก่อนแล้ว ใช้เฉพาะที่จำเป็น หลักการออมเงินแบบจีน เก็บอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ คนจีนจำนวนมากมีแนวคิดว่าอย่างน้อยควรออมเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ได้รับมาไม่ว่าจะเป็นรายได้จากงานประจำหรือรายได้เสริม ใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ ชาวจีนมักมีวินัยในการใช้จ่ายต่ำกว่ารายได้ของตนเอง พวกเขาจะไม่ใช้จ่ายเกินตัวและให้ความสำคัญกับความมั่นคงในระยะยาว ออมในรูปแบบที่หลากหลาย นอกจากการเก็บออมเงินสดแล้วคนจีนยังนิยมออมเงินในรูปแบบของทรัพย์สิน เช่นทองคำอสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาว สอง วินัยในการลงทุน ปล่อยให้เงินทำงาน ชาวจีนไม่ได้เพียงแค่เก็บออมเงินเท่านั้นแต่ยังให้ความสำคัญกับการลงทุนอย่างมาก พวกเขาเข้าใจว่าการปล่อยให้เงินทำงานแทนตนเองจะช่วยให้เกิดความมั่งคั่งในระยะยาว หลักการลงทุนแบบจีน ลงทุนในสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น คนจีนมักเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ตามกาลเวลาเช่นอสังหาริมทรัพย์หุ้น หรือธุรกิจที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ ลงทุนในธุรกิจครอบครัว ธุรกิจครอบครัวเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของชุมชน ชาวจีน พวกเขาเชื่อว่าการสร้างธุรกิจที่มั่นคงสามารถเป็นรากฐานให้คนรุ่นหลังได้รับประโยชน์ เน้นการลงทุนระยะยาว คนจีนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการลงทุนระยะยาวมากกว่าการเก็งกำไร ในระยะสั้น พวกเขารู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ต้องใช้เวลาในการเติบโต สาม วินัยในการใช้เงิน คิดก่อนใช้ คนจีนมีแนวคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้เงิน พวกเขามักคิดให้รอบคอบก่อนที่จะใช้จ่ายเงิน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าที่สุด หลักการใช้เงินแบบจีน แยกแยะระหว่างความจำเป็นกับความต้องการ คนจีนมักจะเลือกใช้จ่ายเงินเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นก่อนและจะพิจารณาความต้องการที่เกินความจำเป็นอย่างรอบคอบ ใช้เงินเพื่อสร้างโอกาส แทนที่จะใช้เงินไปกับของฟุ่มเฟือยคนจีนมักใช้เงินเพื่อลงทุนในสิ่งที่สามารถสร้างโอกาสในอนาคต เช่นการศึกษาทักษะใหม่ๆ หรือธุรกิจ ใช้เงินอย่างมีแบบแผน คนจีนมักวางแผนการใช้เงินล่วงหน้า และมีการจัดทำงบประมาณ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม บทสรุป วินัยทางการเงินแบบจีนเป็นสิ่งที่ช่วยให้หลายคนสามารถสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคง ทางการเงินได้วินัยสามประการได้แก่การออมก่อน ใช้การลงทุนอย่างฉลาดและการใช้เงินอย่างมีแบบแผน เป็นหลักการที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และช่วยให้คุณสามารถจัดการการเงินของตัวเองได้ดีขึ้น หากคุณสามารถปรับใช้วินัยเหล่านี้ ในชีวิตประจำวันคุณก็จะสามารถสร้างเสถียรภาพทางการเงินและมีอนาคตที่มั่นคงได้